คือล้มเหลว เขาบ่ฮู้แนวใดนะเขาเขาฮู้แนวใดเขาสิสำเร็จแต่เขาเฮ็ดจั่งใดเขาสิสำเร็จ ข่อยกำลังตัดลงอยู่ปัจจุบันนี่ กำลังตัดอยู่ปัจจุบันนี่แหละแล้วก็กำลังลงไปมันยังบ่ทันเบิดทุกคลิปอยู่เนี่ยอาจจะประมาณเกือบสิบคลิปสำหรับสำหรับหัวข้อนี้ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยดีที่ข่อยได้เก็บข้อมูลนี้ไว้แล้ว
การเดียวกัน
หลักการเดียวกัน อ่ะตัวอย่างคือเจ้า สิไปตกเบ็ดนี่ไปตึกป่า เอาเอาเอาเบ็ดไปปึ๊บนี่ แล้วก็ แล้วเจ้าคิดว่า เฮามักอีหยัง นี่จะมากินอันนี้ เจ้าเบ็ดไปใส่แล้วก็ที่ว่าเจ้าว่าปลาจะกินบ่
หามาหาปลากินมันก็ยากยากเลยเว้ย
เฮาเฮามักมันบ่
อืม
แต่บายุ่นให้ปลาปลามันคือบ่กิน
มันก็ยากยากเลยเว้ยมันขึ้นกับว่าเออเขามักตัวใดหั่นมันจังสิติดอาหารป่า
เออเจ้าเจ้าจื้อคำที่ข่อยเว้าเด้อเพื่ออนาคตเจ้าสิไปสอนทีมเจ้าจื้อรถที่ข่อยเว้านี่ เพราะว่าข่อยเว้านี่ซ้ำศาสตราจารย์นะเวลาข่อยเว้าแต่หัวข้อนี่จะว่าพูดแกะแม่นแม่นโดดได้จะทาเบิ่งเด้อข่อยสิเว้าให้ฟัง นี่ เฮามักบ่หมายว่าหมู่สิมักนำ แม่นบ่ เฮาสิไปตึกป่าเหมือนเฮาสิไปเอาเงินหรือว่าไปหาสิ่งงานคล้ายๆกับตึกป่าข่อยมักตัวนี้จีบสาวเหมือนกันข่อยมักตัวนี้ แล้วก็คิดว่าหมู่สิมักนำแล้วยัดตัวนี้ให้เขาเขามาเรียกคือสิบ่คบกัน เสียไปซื่อมันมันบ่ได้ทีมงานเหมือนกันฉันสุขเฮามักพิซซ่า ข่อยกินพิซซ่านี่แซ่บจะเอาเบ็ดมันเสียบพิซซ่าได้โยนให้ปลากินมันบ่กินเด้อเด้อมันกินขี้กระเดือนเจ้าบ่ได้มักตัวขี้กระเดือน
บ่ต่างบ่แตกต่างหยังกับว่าเฮามักเฮามักแฟรนไชส์นี่หยังนั่นน่ะ
อืม อืม
ลงไปหาเขา
อืม
สิไปคุ้มให้เขาปิดให้
ถูก
เขามัก สองสามถุงสี่ห้าถุงก็ให้เขาไปก่อน
นั่นแล้ว
มื้อต่อไปก็จั่งขึ้นมาเอง
ถูกนั่นเลยว่าเจ้าเขาจะบอกนี่แต่ว่าเขาเขาสิบอกจะได้คือเฮาหันเฮาหันคือเว้าเรื่องผลประโยชน์เขาเรื่องฟันซ้าย
อืม
แต่เวลาเขาสิซ้อเองแล้วแต่เจ้า แต่ว่าพอเอาปิดเงินแหละแม่ยืมเตือนเด้อ
อืม
คือคอยเว้าวิธีปิดการขายจะได้ฟังบ่มันนะ จะจะอยู่อยู่บนเนาะมือในออนไลน์นี่
บ่จื่อกัน
เออตัวบอกกับเดมอนทิเชอร์นี่
บ่ไม่บ่ไม่ก็ได้
เออนั่นแหละ นั่นแหละคือคือหลักการคือความจริงมันมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆฉะนั้นเวลาเขาจีบสาวกับการหาสมาชิกหาลูกค้าเหมือนกัน แล้วก็การไปเอาปลาเนี่ยมาขึ้นจากน้องนี่ก็เหมือนกันฉะนั้นสุข แม่ยุบน้องนั่นจะสั่งขึ้นมาเองเพราะท่านว่าน้องปลาธรรมศาสตร์ดอก เอาแบบน้องจะเลี้ยงปลาเนี่ยไม่ได้พูดกินนะ เพราะฉะนั้นมันจะมาเฉพาะว่ามันเป็นประโยชน์ของมันเท่านั้น สิ่งที่มันมักมันสอบเท่านั้น ฉะนั้นหลักการคือเจ้าจีบสาวเหมือนทุกอันนี่เขามักหยังเจ้าต้องเบิ่งเอาว่าเขามักหยัง แล้วเขาสอบอย่างที่ว่ามักสอบเนี่ยบ่แม่นว่าคัดความรู้สึกเขาใดคันมักสอบคัดความรู้สึกมือนึงมันสิผิดกัน มักสอบสิ่งนั้นเฮาหั่น เขามักสีเขียว เอาคือข่อยกับเมียยังบ่มักคือบ่ได้มักคือกัน แต่ว่าข่อยหันทำโตข่อยกำกลมกลืนทุกอย่าง <laughs> ก็ได้เบิดจะก็จะว่าโอ้ยคักสุดยอดได้เดียวนะโอ้ยอลังการข่อยอ่ะ นั่นน่ะ ฮู้บ่ว่า
โอ้ก็ฮู้วิธีอันนั้นกับดาวอยู่นะ
เออฮะแหละ อันนี้หลักการนี่คือให้ให้คือถึงกับเฮาเฮาตึกป่าเนี่ย ก็ไม่มีนิทานเรื่องนึงนี่ที่ว่าว่าเสี่ยวหันเป็นเบ้กับเสี่ยวม้านี่เจ้าเคยฟังบ่ อ่ะเสี่ยวเบ้กับเสี่ยวม้านี่เป็นเสี่ยวฮักกันเนาะ ฮักกันแต่ก็โอ้มาเจอกันแต่ก็ให้พันธสัญญากันหมอหมากับหมอแบ่บอกกันว่าเสี่ยวเอ้ย
แบกก็มา
คันโตอ่ะ เพิ่นฮักแพงกันเนาะเพิ่นบอกว่าเสี่ยวถ้าโตมีเวลาว่างโตพยายามบ้านเฮาเด้อโอ้เฮาเก็บอาหารไว้กินบักหลายๆนึงเออกินไปอีกห้าปีก็บ่เบิดมีแต่ของแซ่บๆคันโตไปหาเฮาเดี๋ยวเฮาจะให้โตกินคนเดียวเลยแบบแบบฮับโตคนเดียวเฮาหักโตเฮาไปไปมาได้
เดี๋ยวกินอาหารมามากินอาหาร
เออเข้าใจป่ะ มานี่ หมอเบ้เมื่อน่ะก็คิดฮอดหมอหมาละบาดนี่พยายามหมอหมาหมอมัดดีใจโดดโดดโดดเลยคือคือใจมันได้แล้วเข้าใจบอกก็แบบใจได้แล้วนะนี่นะคอยฮักอีหลีนะบ่แม่นคอยเสียแสกฮักอีหลีเด้ แต่บัดนี้ความรู้สึกของอีกฝ่ายเป็นหยังคือผิดกันเบิ่งเด้อ <laughs> ไปวัดปึ๊บมันนางเรียบร้อยโว้ยหมอหมาก็ไปหาอาหารที่มีแต่กระดูก กระดูกแล้วก็สีเน่าสีหยังหมาน่ะก็หอบมาให้กองทั้งหน้าหมอแบ หมอแบคิดในใจหาเอ้ยไม่ได้ว่าล่ะอ่าของมากเกี่ยวดิ
เนี่ยว่าบ่ธรรมศาสตร์
เออใช่ป่ะนี่คือนี่อยาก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 จะบอกเขาว่าธรรมศาสตร์มันแหละคนเหมือนกัน โอ้ยว่าซั่นโอซาบะหักแพงกูได้คิดหักมันสิตาย ในใจคิดนานแล้วระดับละ ของเสพมีแต่กินหมดอ่ะ บ่ฮู้ใจหลายใจดำคิดในใจมึงเด้อ ใช่ว่าหักกูบ่เท่ากูมีใจถึงมึงซ้ำเพิ่นว่าดิ มึงพยายามมึงกูมึงจะสิจักว่าหักจริงเป็นจังไดเพิ่นว่าบ่แบบว่า บัดนั่นน่ะหลังจากเมื่อปึ๊บเนาะบัดบ่โดนๆไปหมอหมาพยายามมานี่แน่กูสิเฮ็ดให้มันเบิ่งว่าคำว่าหักแท้จริงๆเป็นจังได
อืม
หมอมาไปหมอแล้วก็ลากหญ้ามา <laughs> อ้าว ลากหญ้ามาอีก อ้าว หมอหมอหมาเครียดตั้งแต่อีกสรุปแล้วต่างคนใจมันได้แล้วจะเข้าใจบ่แต่ว่าในการนำเสนอในการให้มันผิด ความต้องการของแต่ละคน
บัดนี้วิธีการแก้จังไดบัดนี้คือเสี่ยวมากับเสี่ยวแบะจังซี่ ก็ต้องถามหมอนี่ว่าจังได
มันก็ต้องผมก็ต้องเข้าใจเองแล้ว ปกติมันต้องเข้าใจว่ามันไม่ผิดมันควบเข้าใจนะเข้าใจแต่เจ้าของตัวเดียวเขาจะ
ถ้าซั่นก็ต้องสันนิษฐานก่อนเนาะคันแบบบ่
เออ
ถามมันก็ต้อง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 สันนิษฐานเนี่ยว่าต้องเบิ่งว่าคนน่ะเป็นธรรมศาสตร์จังได
เออปกติก็ได้นั่นนี่เขากำลังจะบอกถึงคำว่าโยนใช้ธุรกิจป่ะ
อืม
นี่แหละนี่แหละก็คือแบบเขาต้องเข้าใจธรรมศาสตร์ว่า ไอ้ไอ้หมอแหว่นี่อาหารมันคือหยัง ไอ้หมอมาอาหารคือหยังหมอไก่นี่คือหยังบัดนี้คนที่ไปหานี่
อ่า
มันนั่นหลากหลายว่านี่จะเข้าใจว่า
อืม
ฉะนั้นบ่แม่นว่าจะมีแต่เข้ามาแผนการตลาดนี่นะสันติสุขรวยนี่นะวันละห้าหมื่นนี่นะสินค้ากาแฟอู้ไผก็กินนี่นะไผก็กินอยู่แต่เขากินกาแฟนี่บ่หรือว่ากาแฟดาวเฮืองเขาถามตรงๆอะ
อืม
หรือเนสกาแฟพันกีบอ่ะเขาถามตรงๆเลยแหละ เขากินกาแฟทุกคนหรือว่ากินโอเลี้ยงหรือว่ากินกาแฟนม
อืม หรือว่าบ่กิน
เออซื้อแบบสำเร็จรูปไปเขาไปตีกินบ่ให้มองได้ว่า คนกินกาแฟทุกคนเข้าใจ แต่ว่าเป็นยังคนตัวกินกาแฟเจ้าแม่นบ่ฉะนั้นเราต้องมองอีกว่ากลุ่มคนเราไปหาเนี่ยมันกลุ่มใดแนวใดเป็นจังใดนี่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 คอยคอยจะมีความถนัดเรื่องแนวนี้แหละ มันจะบ่แม่นว่าสักแต่โอ้ยได้แผนการตลาดมาบริษัทมาขายแฟรนไชส์ก็เอาอย่างตายเลยบ่มีไผบ่ซื้อแฟรนไชส์บ่ครบบ่มีเงินบ่ครบบ่ซั่นเด้อ้าวแม่นเพิ่นบอกว่าแม่นเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของ แต่ว่าเฮาสิไปหาลูกค้าเฮาเนี่ยกลุ่มเพราะว่าเพิ่นเว้านำเจ้าเพื่อเพิ่นเพื่อเพิ่นต้องการขายแนวนั้นเด้เพราะว่าลูกค้าเพิ่นแนวนั้นบัดเฮาเด้บัดนี้ภูมิฐานจะได้ซั่นแสดงเฮาต้องไปหาคนแต่ละคนนี่คือเฮาต้องไปซอยเป้าหมายลงไป
อืม
ไปซอยเกินว่าภาษาการตลาดเกินว่าต้องมีอุปสงค์หรือก็จะมีอุปทานเป็นบ่คืออุปสงค์หมายความว่าความต้องการความต้องการบ่หมายว่าความอยากอย่างเดียวเลยความต้องการที่จะซื้อคือมีเงินบอกปุ๊บเงินพ่อซื้อได้โดด
อืม
ฉะนั้นความต้องการมันบอกถึงว่าความต้องการมันมีสี่อย่างหนึ่งบอกถึงสินค้าตัวนั้นนะคอยต้องการอยากกินอยากใส่เพื่อจะเอาสรรพคุณของมัน อันสองความต้องการราคามันต้องพอดีกับข่อยน้ำมันบอกเอออันที่สามความต้องการก็คือ ให้ข่อยไปซื้ออยู่ใส่สถานที่ซื้อน่ะไปซื้ออยู่ปักเซ่ไปซื้อใส่บ้านข่อยเจ้าปักเซ่ห่างกันเป็นร้อยโลหรือว่าจังไดมันมีวิธีที่จะให้ข่อยฮอดเทือนข่อยได้ง่ายเข้าใจป่ะแล้วก็ความต้องการเธอมาข่อยซื้อซื้อมีแถมบ่ซื้อแล้วมีหยังส่งเสริมการขายให้ข่อยที่ว่าให้ข่อยประทับใจเจ้านำคือว่าหลักการตัวนี้มันขั้นขั้นเขารวบรวมมาเป็นการตลาดในเศรษฐศาสตร์ก็คือหลักของ ซี พี หรือกับ ซี ซี จะดูแล้วเขาคิดแค่เพียงทฤษฎีไปก็ เออเห็นหรอ
อืม ข้อยคือ ผ่านมาก็คือเอาง่ายเขาคือแต่ว่าเฮ็ดธุรกิจกับสมาชิกกับคือการจีบสาวหั้นน่ะ เราก็ต้อง
อืม
เฮ็ดกับเขาให้มันเต็มที่แล้วก็เสมอต้นเสมอปลายเอานั้นกับเขาไปเฮ็ดหั้นนะ
อืม
ก็ได้ข้อคิดหลายอยู่ ตัวลงปิดแฟรนไชส์เมื่อกี้ หนึ่งได้ข้อคิดว่าหนึ่งเราต้องเว้าแต่เรื่องผลประโยชน์ของเขาล้วนล้วน
ถูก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 
ก็เว้าความจริงสู่เขาฟังว่า อย่างว่าห้าสิบกำไรห้าสิบแบ่งครึ่งกันมันมีมาจาก
เออ
ค่าน้ำมันน้ำมัน
เออ
บัดนี้ก็ตัว ตัวที่สองมาหนึ่งเราก็ต้องหาพื้นฐานกับคนแนวนั้น
อืม
มันก็ต้องคนเป็นนักธุรกิจหรือว่ามีเงินมีคำแหน่ เราจั่งมีโอกาสปิดการขายได้ง่าย ฉะนั้นต้องสร้างสังคมแนวนั้น
แม่น เจ้าสัง
ไปเว้า ไปเว้าผลประโยชน์สู่ประสีประสาอยู่ไร่อยู่นาหั้น
เออ เจ้าสังเกตว่าสำคัญมันคือตัวเชื่อม
เนาะ ตัวเชื่อม
ตัวเชื่อมมันสำคัญเลย แต่คนส่วนมากกันตกมาตายในเครือข่ายเป็นหยังก็คือคิดว่าตัวเชื่อมมันคือตัวจริง คือไปปักหลังเขาคิดว่าคนที่มาทวิตที่เป็นต้นสายนี่คิดว่าเขาสิเป็นต้นแบบ คิดว่าเขาสิเฮ็ด แต่พอบ่ได้ดังใจเอาคนมาแล้วเพราะว่าเขาบ่เฮ็ดบ่หยังจะบ่เฮ็ดนำเขาเพราะว่า สุดท้ายก็เอามาไรเก่าเป็นเฮ็ดอย่างนี่คนนี่แล้วก็ตัวเองกันถอดแล้วก็ให้ไปจะใช่ไหม ที่จริงในความจริงมันคือการสตาร์ทรุ่นแรกคือจะต้องหาต้นสายก่อนต้นสายอาจจะบ่ใช่แต่เขาเป็นตัวเชื่อม เปลี่ยนเข้ามาต้นสายให้มันเป็นตัวเชื่อมให้เกิดก่อนคือคันเขาเฮ็ดบ่จริงใจคือเขาเฮ็ดบ่สุดบ่แม่นเขาบ่อยากเฮ็ดเด้ มันบอกถึงว่าจินตนาการเขามันบ่ถึงก็ยังว่า
แม่น
วิสัยทัศน์เขาบ่มีจินตนาการเขาบ่ถึงว่าเขาเขาเขาสิออกไปข้างนอกเขาจินตนาการอยู่แต่จินตนาการถึงอดีต <laughs> มีคนบอกมีคนว่ามีคนเห็นว่าล่ะอ่ะ มาจินตนาการไปข้างหน้าคือจินตนาการแนวลบบ่ได้จินตนาการแนวบวกไปนี่เขาสิว่ากูจังได๋เขาสิ